คุณครูบัวขาวนะคะได้มีการรำดาบโชว์ด้วย ท่านวิชิตตุ่นกระโทกผู้เชี่ยวชาญมวยไทยประจำมหาวิทยาลัยการกีฬาทีมงานของคุณครูบัวขาวนะคะได้มีการรำดาบโชว์ด้วย ใหม่ ท่านรองนายก
กระผมนักเรียนนายสิบตำรวจภานุคุณคุณนาคสังกัดหมู่สามหมวดหนึ่งกองร้อยที่ห้าได้นำนักเรียนนายสิบตำรวจศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้ามีจำนวนยอดสองร้อยนายมาเพื่อแสดงการไล่รำไหว้ครูมวยไทยและรักษาอาวุธมวยไทยครับ
ค่ะและเรียนเชิญ
ที่รัฐบาลได้มีแนวคิดในการส่งเสริม ผลักดันให้กีฬามวยไทย เข้าสู่การแข่งขันระดับโอลิมปิก จึงมีนโยบายให้หน่วยงานต่างๆได้มีการส่งเสริมกีฬามวยไทยอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตำรวจภูธรภาคห้า จึงได้จัดทำโครงการมวยไทย ตำรวจไทย มรดกไทยของตำรวจภูธรภาคห้าประจำปี สองห้าหกหก ขึ้น โดยการอำนวยการของ ท่านพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าประธาน บุตรหลานข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไป ที่มีความสนใจในการเข้าร่วมโครงการเวลาการดำเนินการ ตั้งแต่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ค่ายมวยบัญชาเมฆ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญ
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองเชียงใหม่ รองกับผมพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธาน เปิดโครงการมวยไทยตำรวจไทยมรดกไทยของตำรวจภูธรภาคห้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการดำเนินโครงการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่มีแนวความคิดที่จะยกระดับมวยไทยให้เป็น Soft Power ที่สำคัญของประเทศไทย โดยมีแนวความคิดการสร้างมูลค่าให้กับมวยไทยในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ ตลอดจนการขับเคลื่อนมวยไทยสู่ระดับสากลมีการร่วมส่งเสริมผลักดันให้ มีการนำกีฬามวยไทย มาใช้ เป็นวิชาบังคับให้แก่ข้าราชการตำรวจ และนักเรียน ในสิบตำรวจรูปธรรม ด้วยการส่งเสริมให้ความรู้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดในทุกระดับ การให้ความรู้
คุณวิภาวันวรพุทธิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านสุนทรยามสิริรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ นะคะซึ่งประกอบไปด้วยบายสีเทพบายสีพรหมนะคะแล้วก็บายสีปากชาม ค่ะ ขออนุญาตบันทึกภาพอันเป็นประวัติศาสตร์ภาพนี้ไว้ด้วยนะคะในพิธีไหว้ครูมวยไทยและในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีภาคห้าท่านพลตำรวจตรีนพดลกลึงไกลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุดในอำเภอเมืองเชียงใหม่
นักเรียนในสิบทั้งสองร้อยนาย